ปลุกผลึกตาเผยความลับสมบัติราของรางวัลสุดแร่แคนหลงหลงฟิวชั่นจะมีอะไรยังไงกันบ้าง น่าสมอะไรแค่ไหน งบประมาณจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยกับตัว แคนหลงหลงฟิวชั่นในกิจกรรมปลุกผลึกตรานะครับอันนี้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมดเป็นเวลาทั้งหมด 3 วันให้กับเรานะครับโดยของรางวัลสุดแรกเนี่ยจะ เป็นทางหน้าของแขวนหลงหลงฟิวชั่นนะครับแขนนี้เนี่ยจะทำให้เราแต่ละชั้นอัปเกรด damage ง่ายๆว่าอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา ทำให้ตัวพรที่มาจากตัวหลงหลงแรงขึ้นครับหลักการง่ายๆครับส่งผลต่อ mechanic ในการเล่นไหมหลักๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ส่งผลในแง่ของการตีกระดูกมากนะครับแต่ว่ามันจะดีมากๆเลยก็คือมันจะทำให้เราสามารถเขาเรียกว่า รีด damage ของตัวที่เป็น ให้เมตตาเทพออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ หนึ่งดาวแดงเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละชั้นทำให้ damage ท้ายสุดเนี่ยเราเพิ่มขึ้นจากเมตตาเทพเนี่ย 10% นะครับแต่ละชั้นนะเราจะได้ทั้งหมดประมาณ6ชั้นนะครับ5ชั้น6ชั้นนะครับ ทุกครั้งหลังจากที่เราใช้ลงมือนะครับแทนหลงๆแล้วเนี่ย2ครั้งนะครับอัปเกรด damage 20% สูงสุด 80% แล้วก็5ดาวอันนี้เป็น PVP คือในช่วงเวลาใช้เขตแดนเนี่ยเมื่อวิญญาจารย์ฝ่ายเราที่ได้รับ ทางด้านของเทพปกปักหรือว่าเทพคุ้มครองเนี่ยเนื่องลงได้รับ damage ถึงตายเนี่ยจะท่านทาน damage 1ครั้งนะครับก็คือจะไม่ตาย1ครั้งอ่ะก็คืออมตะ1ครั้งนั่นเอง6ดาวนะครับหากว่าเทพปกปักเนี่ยถึง6ชั้นนะครับจำนวนซ้อนทับสูงสุดของเมตตาเทพจะเปลี่ยนเป็น6ชั้นและแต่ละครั้งที่ใส่เมตตาเทพให้กับวิญญาจารย์ฝ่ายเราจะได้รับเพิ่ม1ชั้นนะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถ ดึงประสิทธิภาพแล้วก็ดึงศักยภาพของตัวเมตตาเทพออกมาได้อย่างเต็ม max เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ถามว่าส่งผลต่ออย่างที่บอกว่ามันคือการรีด damage นะครับแต่ว่า mechanic ในการเล่นมันจะยังคล้ายๆแบบเดิมที่เราเล่นเลยก็คือมันไม่ได้เหมือนหัวที่หัวเนี่ยก็คือเวลาเราไปใช้ทักษะวิญญาณปุ๊บให้เมตตาเทพ5ชั้นก็คือหัวฟิวชั่น อันนั้นจะคนละแบบ mechanic กันอันนี้จะเป็นการรีด damage ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นที่สวยงามมากๆเลย ส่วนของรางวัลอื่นๆภายในตู้เนี่ยก็จะมีค้อนแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดโบนัส อุปกรณ์วิญญาณ 15% เอ้ยอันนี้ก็ดีนะเพิ่ม damage ท้ายสุดด้วย 3% ATK 18,000 ที่เหลือในของรางวัลก็จะเป็นของรางวัลแบบจิปาถะทั่วไปนะครับรางวัลสเต็ปด้านล่างก็จะมีพวกตั๋วพวกใบให้นะครับจารลองคุยกับ ลองคำนวณแล้วพงลองคำนวณแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับเติมประมาณ 1,000 นิดๆอันนี้ไม่นับรวมรายวันนะไม่นับรวมรายวันนะครับ 7,200 เพชรบวกกับ 1,000 นิดๆที่เป็นเงินเติมเงินนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเงินเติมเงินแบบเติมร้านนะครับก็ ถือว่าการันตีไม่สูงนะครับการันตีเนี่ยมันจะอยู่ที่ทั้งหมด351นะครับการันตี351อันนี้เนี่ยจะไม่นับรวมรายวันอันนี้จะเป็นแบบคนที่จะเอาวันแรกแล้วเอาเลยก็คือประมาณ 7,200 เพชรบวกกับอีก 1,000 กว่าบาท ก็จะถือว่าชิ้นนี้ราคายังถูกกว่าหัวฟิวชั่นอีกนะ แต่ถ้าใครบอกว่ารอบนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับผม หมดทุกอย่างแล้วรอบ rerun ของแขนหลงหลงฟิวชั่นเนี่ยจะราคา 3,500 เพชรซึ่งจารเล่นในเซิร์ฟนอกทั้งจีนและไต้หวันจารก็ซื้อจากรอบ rerun นะครับถามว่ามันนานไหมกว่าจะมาก็ถือว่านานมากๆพอสมควรเลยแต่ก็สำหรับใครที่เล่นไปเรื่อยๆแบบไม่เป็นไรครับผมเล่นเรื่อยๆได้นะครับก็รอได้มันเป็นชิ้นที่ ในตู้นี้ก็ถือว่าไม่แพงมากแต่ว่าชิ้น rerun ค่อนข้างราคาจับต้องได้ในราคา 3,500 เพชรพอๆกับแขนเซนต้าริวเลยนะครับก็ขึ้นอยู่แต่ละคนเนี่ยจะคำนวณหรือว่าจะตัดสินใจอะไรยังไง แต่ว่าถ้าดูจากอันนี้แล้ว351ก็ถือว่าไม่สูงมากจนเกินไปมั้งไม่รู้นะแต่ถือว่าไกลอยู่นะครับฉันเองก็ไม่ได้หวังว่าตัวเองจะไปถึงการันตีเหมือนกัน โดยรายวันเนี่ยมันจะมีให้เราหักนะครับก็คือทำถึง120ได้2ขอดูซิว่ามันได้เท่าไหร่บ้างนะครับ วันหนึ่ง2 3 4 7 10ได้วันละ10ครับเท่ากับว่า เราจะได้ทั้งหมด30นะครับเราทั้งหมด30นะสำหรับทำ quest รายวันใครจะไปลงหนักวันสุดท้ายก็ได้นะครับใครจะไปลงหนักวันสุดท้ายแบบเอ้ยผมค่อยๆแบบค่อยๆเล่นไปก่อนแล้วไปลงหนักวันสุดท้ายก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีรางวัล step นะครับที่อย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าถ้าจะเป็นรางวัลซื้อเนี่ยมันก็คือการซื้อแบบเหมาแพ็คไปเลยนะครับก็คือไม่รวมเพชรนะก็คือการเหมาแบบพวกการใช้ด้วยเพชรหรือว่าการด้วยเติมไปเลยมันจะมีด้วยกัน2แบบก็คือการใช้เพชรแล้วก็การเติมเงินนะครับสำหรับตัว กิจกรรมมันจะมีแพ็ค19 บาท69 บาทนะครับ179นะครับ329แล้วก็419นะครับ แบ่งเป็น19 บาท2ครั้ง69 บาท2ครั้ง179 บาท1ครั้ง329 บาท2ครั้ง429 บาท1ครั้งแล้วก็เป็น 7,200 เพชรจะได้ตั๋วทั้งหมด364ใบแต่แนะนำว่าถ้าใครไม่รีบไม่ร้อนอะไรนะครับ3วันรอได้นะครับเนี่ย3วันรอได้แล้วมีโอกาสว่าเราจะออกก่อน อันนี้คือความหวังครับเขาเรียกว่าความหวังว่าเราจะออกก่อนถ้าใครตัดสินใจที่จะสุ่ม อันนี้นะครับแต่ว่าถ้านับไอ้นี้เนี่ยมันมีแค่โปรโมชั่นมันจะไม่มีรายวัน ดังนั้น ตั๋วเนี่ยมันจะไม่มีซื้อแบบเอ้ยผมรอซื้อตั๋วรายวันก็ได้ครับแบบ <coughs> 19 บาทรายวัน ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะครับจะเป็นโปรโมชั่นนะครับจะเป็นโปรโมชั่นอย่างเดียวเลย สำหรับคนที่สนอกสนใจนะครับจะเป็นโปรโมชั่นอย่างเดียวเท่านั้น ที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็นการใช้เพชรเสริมๆไปแต่ว่าอันนี้ก็ดีนะได้เพชรได้ไส้กรอกได้หิน94นะครับ19 บาทก็เช่นเดียวกันนะหุยหิน94 500นะเอาไปซื้อของในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีนะครับ เสียงอาจจะแหบๆหน่อยตื่นมาอัดคลิปให้เลยนะครับตอนเช้า ประมาณนี้ครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้ารอได้เนี่ยก็ตัดจบลบอีก30ไปเท่ากับว่าไม่ต้องเติม69 บาท2ครั้ง ถ้าในกรณีที่การันตีนะครับถ้าสมมติว่าจะตัดแบบ ตัดจำนวนที่ดูเยอะๆนะหรืออันจริงๆเนี่ยตัด429 บาทก็ได้นะครับตัด429 บาทก็ได้ก็จะเหลือ19 2ครั้ง69 2ครั้ง179 1ครั้ง329อีก2ครั้ง429ตัดออกแล้วก็ใช้เพชรอีก 7,200 เพชร ก็ตัดออกไปได้อีก400กว่าบาทเลยถ้าดูจากที่คำนวณนะ มาตรงนั้นจะขอดูลองคำนวณแป๊บนะครับ จริงๆกลายเป็นว่าพอมันราคา แบบจับต้องได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับ สมมติว่าเราเติม19 บาท 2ครั้งนะครับมันจะมีอันนี้นะครับ มี19 บาทอันนี้นะครับก็คือ6 2 12นะครับ12นะครับแล้วก็อันนี้9 2 18นะครับ12บวก18นะครับ อาจารย์ลองคำนวณแบบเล่นๆนะ12บวก18เท่ากับ3เอ้ย ผิด12บวก18นะครับบวกกับรายวัน30ใบที่เราได้ฟรีนะครับ แล้วก็ เราต้องเติมแพ็ค69 บาท2ครั้งคือนี้ ก็ได้บวกอีก30แล้วก็บวกกับ179หรอตรงนะอ๋อนี่ไง179 บาทได้ตัวอีก24ใบ นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าทางไหนดีสุด เป็น114ใบนะครับ แล้วก็329 บาท2ครั้ง ก็จะได้72ใบหรอ ก็ได้เป็น186ใบนะครับ186ใบบวกกับการใช้เพชรซื้อตั๋ว ถ้าสมมติไม่เติมแล้วนะเพชรซื้อตั๋วนะครับ180ใบนะครับก็คืออันนี้ 7,200 เพชรนะครับบวกอีก180ใบ จะได้ทั้งหมด366ใบนะครับเอ้ยจริงๆเกินไปเนี่ยเนาะเหมือนจะเกินเนาะ351ถ้าสมมติว่าตัดออก10ใบ ตัดออก10ใบ ตัด19บาทได้แต่ว่าแนะนำก็เติมดีกว่า19บาท ตัด19บาท1ครั้งก็ได้ครับมันก็พอ นี่คือการคำนวณ นะครับก็จะใช้ทั้งหมด ตามยอดที่จารดูเมื่อกี้เลยนะครับ19 บาท 12 นะครับ อันนี้ก็19 บาทเหมือนกัน 34 นะครับ 4 ครั้งนะครับ ก็คือ4คูณ19นะครับ76 บาทนะครับ76 บาทบวกกับ69 อีก 2 ครั้ง 69 2 ครั้งเราตัดไปนี่หว่า จริงๆใช้69เอ้ย69 2 ครั้งใช้ได้ บวก 69 บวก 69 ครับ จะคำนวณให้มันดีที่สุดนะครับ เดี๋ยว Stella น่าจะมีแพ็คโปรโมชั่นดีๆ รอเราอยู่แน่นอน ดังนั้นน่าจะ safe อยู่บวก 179 ครับ แล้วก็บวก 329 2 ครั้ง ประมาณ 1,000 ครับ 1,051 บาท อันนี้ไม่ใช่เติมร้านนะ เติมร้านน่าจะประมาณ 900 กว่าบาท 900 กว่าบาทบวกกับอีก 7,200 เพชร หรือใครจะแปะไปเติมเพิ่มขึ้นเพื่อประหยัดเพชรก็ได้ หรือใครจะตัดเติมแล้วก็ไปใช้การซื้อด้วยเพชรเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าตัดสินใจจะเอานะ อันนี้วงเล็บไว้เลยนะครับว่าถ้าตัดสินใจจะเอา อันนี้ราคา 80 เพชรมันแพงขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ ซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่นแบบขั้น 2 ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดสินใจยังไง นี่คือการคำนวณของอาจารย์นะครับ 1,051 บาทบวกกับอีก 7,200 เพชร เอากระดูกแขนหรงหรงไปเลย แต่อย่างที่บอกไปครับ เวลาเล่นมันต้องมีความหวังว่ามันจะออกก่อนนะครับ เวลาเล่นมันต้องมีความหวังมันจะออกก่อน เปิดเล่นๆ ตอนเช้ามันใช้ครั้งละ 9 9 1 9 9 5 45 1,800 เพชร เท่ากับว่าอันนี้เหมือนเป็นการตัดสินใจว่าจารย์จะเปิดเลยนะ เหมือนเป็นการตัดสินใจว่าจารย์จะเปิดเลย อ่ะ ลองเล่นๆครับ ลองเล่นๆดู โอ้โห เปิดมุมดูถ้าไม่มีแดงก็เรียบร้อยครับ ของรางวัลอื่นก็เป็นอย่างที่บอกของรางวัลจิปาถะ อยากได้หินแดง มันถึงว่าจะสุ่มก็จริงแต่อยากได้หินแดง ถ้าเปิดมุมมาไม่ได้แดงเยอะขนาดนั้นก็ไม่ได้ลุ้นครับ หินใบ cover นะครับ ใช้เลยครับ หมากกระดานเข้าต่อไปเพิ่มโชคให้เรานะครับ โอ้โห ไปอยู่กับอันนั้นอีก โอ้ได้ค้อนแดงมาครับ แต่ว่าอันนี้ตรงที่ดีตรงว่า เอ้ย อันนี้นี่จานยังไม่ได้ตัดกับที่เราจะสุ่มในนี้ ดังนั้นจานว่าเรายัง save ได้อีก จานลืมไปว่าในนี้มีรางวัล step เห็นไหมรางวัล step ได้อีก 15 ใบครับ 15 ใบเราตัดได้อีกนะ เราตัดได้อีกตอนเติมนะครับ ตอนเติมด้วยได้เงินอะเบ็ดเสร็จจานว่าประมาณงบประมาณ 900 บาทอะตีกลมๆ ตีกลมๆประมาณ 900 บาท ประมาณ900 บาทจะว่าน่าสนใจได้แน่นอน พอสุ่มแล้วมันก็อยากสุ่มต่อคันไม้คันมือจริงๆได้นะครับ เฮ้ยจิตใจของนักสุ่มมัน อีกสักหนึ่งดอกก็ยังดีครับแม่ก่อน โอ้โหไม่มีแดงให้เราเลย สงสัยได้ดอกไม้มาปลูกเป็นสวนแน่เลยงานนี้ นี่ได้มี6จริงๆได้ลุ้นมันต้องมีใบ cover ได้ลุ้นนะครับ ลุ้นจนไม่รู้จะลุ้นยังไงดีอีกสักหนึ่งกริป กลายเป็นว่าเหมือนครั้งนี้จะเอาแล้วเนี่ยถ้าเราสุ่มไปสุ่มมาเนี่ยเมื่อกี้เรามี6ใช่ไหมบวก3เป็น9แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ถือว่าแค่นี้ก่อนละกันกระชากคอเสื้อก่อน โอ้โหไม่มีแดง <coughs> โอเค ชีวิต เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของตู้กิจกรรมใหม่นะครับจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่า การันตีถือว่า ถ้าดูคำนวณดูแล้วมันโอเคเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครรอ rerun รอได้ก็รอนะครับอันนี้จารย์ก็ออเดอร์แทงไป1,800เพชรแล้วแทงไปก่อนแล้วนะครับก็ มาขนาดนี้แล้วจะสุ่มดีไหมเนี่ยก็ลองคิดดูนะครับใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปใครต้องการเติมเงินนะครับแพ็คที่จารย์แนะนำไปเนี่ย Stella มีราคาดีๆรอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะครับคิดเติมเกมคิดถึงใน Stella Gold Plus นะตอนเติมเกมอย่าลืมใส่โค้ด WK02 ประจำช่องจารย์แท็ก WineNight Gamer กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูราคาฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเปิดกันด้วยมีความมีสตินะครับอย่าใช้ความอยากจงใช้สติในการเปิดเดี๋ยวขอตัวไปหาเพชรก่อน เจอกันครับ